สวัสดีวันนี้เราจะมาไต่แรงสี่สี่นะเพราะตอนนี้สี่สี่ผมมันเป็นโกสี่สามดาวครับแต่ตอนนี้แรงใหญ่ผม เป็นแรงแดงสองดาวแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาไต่แรงสี่สี่นะครับแต่มันก็ใกล้รีแรงแล้วแต่ผมก็จะไต่ครับ มาครับ มาครับตัดมาในตาที่หนึ่งครับผมก็จะซื้อ เอ็ม ห้าร้อย ก่อนเล่นดีๆนะ
เออ
โอเคครับ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ใส่ชุดสเท่เลย
บอกเลย ผมเจอ
ผมไปช่วยครับ
เอาไอ้น้องไอ้น้อง
วิคุณก๊อตลาดคุณก๊อตผมลาดทำไม
ยิงมันไป
ก๊อตโอ้เล่นดีๆดิคุณ ตาแรกแพ้ไปครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ตาสาวหมอบผมบอกเลยเดี๋ยวเจออูซี่ผม
ผมใช้ปืนนี้แล้วกันแต่ผมจะเป็นระยะไกลไงเพราะระยะระยะไกลมันแรง
ขอไอวอลหน่อยคุณแสง
ผมไม่มีผมปีตังร้อยเดียวเอง
ครับ
กอดคุณก็อย่าเพิ่งเข้าไฟส
อุ้ยมันจะตายแล้ว
ิ
ไอ
โอเค เดี๋ยวผมไปช่วย
ไออะไรเนี่ย ไอตัวที่มันวิ่งไวไอตัวที่มันมี skill ไม่วิ่งไว
สวยแตก มีคนรัดไม่เป็นไร หุย ผมโดนโอ้ผมพันยาอยู่ว่ะ ผมพันยาอยู่อะ แม่งใครรู้ยิงวะครับตอนนี้ผมซื้อแม็กเจ็ดเลย ซื้อบอสหน่อยสองลูกไปเลย
ขอไอวอลหน่อย
ผมไม่มีตังค์แล้ว น้องมาเฟียคนในไลฟ์
ใช่ครับถ้าใครอยากดูไลฟ์ผมก็ไปดูได้ที่ช่องซานี่ชาแนล
เอ้ย ผมโดนอะ
สวยแล้วผมไม่มีไอวอล ผมไม่น่าเข้าไปชาร์จเลย
ว่ามันจะเล่นกายหนึ่งครับ เพราะว่าผมอ้อมหลังดีกว่า
ไปดีอ้อมสวย ระวังระวัง
สวยเพื่อนไปไปไป อืม
เอาดิเอายิงเลย เออเฮ้ยระวัง
อุ้ยหลังมา เฮ้ยหลังมาไงวะ มันไม่โดนวง ตอนนี้ต้องเอาจริงแล้วใช้ปืนอะไรดีนะ
ใช้แม็กเจ็ดดีกว่า
ผมว่าผมใช้
เฮ้ยเข้าคนตัด
แม็กเจ็ด
คนตัด
มาร์
ผมเอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้ว
คุณก๊อต โดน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 
แตกไหม
ยังยัง
แรงผมจะตกแล้วเนี่ย เจอคนเจอคนจังหวะนี้ สวยแล้ว สวยแล้วผม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันใช้ลูกซอง
สวยละ สี่หนึ่ง เรียบร้อย
เรียบร้อยตานี้ แต่น่าจะมีแต้มกันดาวอยู่ครับ โอเคครับ โหตา มันแบบแบบ แบบบางทีมันก็เจอเจอทีมดีครับ บางทีมัน
เฮ้ยมีซองซองพก
เอาซื้อสองพกเลย สองพกแบบ skin แบบใช้บ่อย ถ้า มันคือ skin ที่แบบแจกฟรีครับ
อะไรเนี่ยเพศสัมพันธ์อะไรเนี่ย
คุณก็ skill ตัวละครไง
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ใจครับโอเคบีวะ ตอนนี้
สวยละ
ผมแค่โกสี่เอง จะสู้อะไรได้ เฮ้ยมันเจ็บไอตัวไอตัวเสื้อนั้นอะตัวผู้ชายอะ ผู้ชายอะ
เฮ้ยล้ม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  ซ้ำหน่อย
น้องมาเฟียคนเดียวเดี๋ยวน้องมาเฟียครับ เดี๋ยวมาเฟียชื่อเขา
สวยโดนหัวซ้ำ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 ครับซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
ระวังระวัง
ระวังเข้าหลังครับ โอ้ยเอาจ้า โอ้ยจังหวะนี้ครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาไอ้บอมจากไหนเยอะแยะเนี่ย เย็ดได้ทีก็แอคเลยแอคเลย
ถ้าเป็นฝ่ายเราแพ้คือ
เอานี้แล้วกัน
เหมือนแบบ เหมือน จี เอ็ม แบบ
เข้ามาเอาเอาเอามันเอามันเอามัน
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
สวยแล้วไง
สวยแล้วครับสวยแล้ว ผมอ้อมเลยก่อนผมอ้อม อ้อมไปอ้อมไป เออผมอ้อมเข้าหลังเลย
ผมพันยาก่อนตรงเนี้ย
ดูปืนผมดิสภาพสู้ไม่ได้ปืนพก
เฮ้ยมันเข้าหลังอ่ะ
สองศูนย์แล้ว
สวยละ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นกันดีจังวะ
หนึ่งเอง
ปืนอัควิวสามเฮ้ยเอาเอาผมไหมของผมวิวสองละ
คุณไม่เป็นไร
ซื้อปืนชาร์จเลยละกัน สองยาว
สวยครับมีไอ้บอลสามลูก
อ่ะ
จุกจุกจุก
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ
อืมได้ปืนอัพสอง
อักสาม
มา
อย่างรัวครับ
ตอนนี้ปืนผมดีแล้ว
คือคือปืนอักสามนี่ผมโคตรชอบ ครับ ผมได้ไปสองคิวละ ถ้าลาดใครก็ต้องขอโทษด้วย สวยแล้วผมว่ามันอ้อมมาเลย ผมไม่ค่อยถนัดแผนนี้เท่าไหร่
สี่สามสามอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนมันมาทางไหน
ไปตรงตรงบนบ้านอ่ะคุณเห็นไหม ผมอ้อมกัน
รวมตัวรวมตัว นั่นไงนั่นไง มันมันมันอยู่นั่น สวยละเพื่อนไปตายฟรี
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวทำตรงนี้แหละ มันจะมาแล้ว
แตกแตกแตก
โอเค
มันมาแล้ว
นี่ผมจัดการเอง
สวยสวยสวย เฮ้ย
อ่าฮะ
เรามีไอ้บอล
มาอีกตัวเดียว เฮ้ยอีกสองตัวนี่ว่ะเฮ้ยมันล้มหนึ่งมันชุบได้มันชุบได้ ไม่หมายถึงแบบศัตรูมันชุบได้ เนี่ยมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว
ไหนไหน
มันชุบกันอยู่อ้าวมันชุบแล้วไม่ทันแล้ว สามสองครับจังหวะนี้ มาครับตอนนี้คุณแสง เออ
สวยละเพื่อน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 
เพื่อนเพื่อน
สวยแล้วครับ
มันสามหนึ่งแล้วว่ะ
โอ้ปืน
ไม่น่าเลย
ปืนอักผม อักสาม
ซองยาวผม แล้ว
โห
งบประหยัดด้วย
ซื้อใหม่เลย
มีแค่พันเดียวนี่นะ
สวยละผมซื้อปืนชาร์จเอาไปทอมสันลั่น
ผมมีสองพัน พี เอ็ม งบ
มา
นะครับตอนนี้
ขอเพื่อนซื้อเห็ด ตังค์ไม่มีซื้อเห็ดเลย โหย ไม่น่าเลย ต้องมาฟาร์มเวลปืนอักใหม่ครับ มา เฮ้ยรวมรวมตัวรวมตัว
คือสูตรครับสูตรการเล่นเฮ้ยเฮ้ย เบอร์สามใจเย็น
คือ นั่นไงนั่นไงคือคือคือตานี้เราแพ้ไม่ได้แล้วนะ
อาจจะเสียงแรงรถอีก
เรามันอ้อมมาแล้ว
ผมมีแค่ปืนนะปืนซองยาวที่เอาไว้ชาร์จอย่างเดียว แบบไม่มีปืนไกลเลย
เฮ้ยมันอ้อมมาแล้วไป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  ดันดันดัน มันอ้อมมา สวยสวยผมซ้ำให้ผมซ้ำให้
เกือบไปแล้ว ผมต้องไปยิงใกล้ๆระยะมันไม่ได้
เฮ้ยลูกซองลูกซอง
เฮ้ย ตอนนี้ได้เปรียบ
มีใครจะเอาลูกซองไหม
ผมเอาไปแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ย
แตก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 
สวยสามหนึ่งต้องชนะอยู่แล้ว ถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
แตก เฮ้ยชุบเลยชุบเลย
ชุบสวย ผมจะได้มีปืนปืนผมจะได้ไม่หาย
สามสองสามสองสามสองไอ้ผมจะซื้อปืนชาร์จรอบ เฮ้ยแต่แต่ทอมสันก็ดีอยู่นะ ซื้อปืนลูกซองแล้ว ซื้อเกาะไปด้วย
ซื้อปืนอักไว้ อ้าว ไม่มีเกาะ ขอเกาะหน่อย
ช่างมันครับ
คือไม่มีเกาะนี่มันมันก็มันก็แย่นะมันก็เสียเปรียบ
สาหัส
สวยมันสวยขอบคุณมาก
อะไรครับ
เพื่อนซื้อเกาะให้ผม
คุณเปิดไมค์เหรอ
ไม่ได้เปิด
เพื่อนใจดีจังเพื่อนรู้อนาคต โหยผมไม่ค่อยชอบด่านด่านเนี้ย
นี่ซองผมเป็นไงซองเวลสามต้องชนะอีกแล้ว
เพื่อน เพื่อนไปไหนอะ
เฮ้ยเบอร์สามอย่าเพิ่งใจเย็น
เบอร์สามใจเย็นครับ มันเราก็ต้องดันไปกับเพื่อน
เฮ้ยนี่มันมันจะมาแล้ว
เฮ้ย ผมว่ามันมาทางนั้นแน่เลย จริงด้วยมันมาทางนี้ สวยสวยสวย
ผมรักใครบ้าง ถ้ารักใครก็ขออภัยเจ้า
อุ้ยไปหาเพื่อนดิเพื่อนโดนเพื่อนโดนในข้างใน ข้างในข้างในข้างใน
อู้ยมันดักผมหน้าประตูเลย ไอ้จังหวะนี้ยังไง สวยสวย เฮ้ยอืม
แตกแตกแตก
เฮ้ยเฮ้ยสวย อีกตัวเดียว
ผมพันยาว
ระวังระวังมันอ้อมนะ
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงมันมาจริงด้วย
เฮ้ย
ต้องงี้สิวะ
โอ้ โคตรสวยครับเมื่อกี้
เกมพลิกแน่นอน
โอ้โหตังเหลือเฟือแล้ว มา
ตอนนี้ต้องเกมพลิก
ซื้อเกาะอะไรให้เรียบร้อย
เฮ้ยเงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซื้อระเบิดไปเลย
ตอนนี้แบบ ตอนนี้คือแบบปืน ซื้อได้ทุกปืน
แต่ เออเออนั่นนั่นเอออย่าประมาทครับเดี๋ยว คือแบบ อ่ะคือคือเบอร์สามนี่โคตรใจร้อนเลยเนี่ย นะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาซุ่มตรงนี้ ท่านมาหลังเราก็จะได้แปลงเป็นพุ่มไม้ครับ
มาอยู่ด้วยอยู่ด้วย
โหยน้องน้องมาเฟียนี่
เกาะผมครบเครื่องเลย
คุณมาเฟียใจเย็นครับ
เฮ้ยไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง
ระวังมันอ้อมหลังนะ
ที่มันอยู่ตรงไอ้บอลเห็นไหม
มันมันยิ่งชอบอ้อมด้วย
มาผมขอลองหน่อยตอนนี้ เราจะแพ้ไม่ได้แล้วถ้าแพ้ก็คือศูนย์เปล่าสิ่งที่เราทำมา
ไปกับน้องมาเฟียไหม
แต่มันก็อยู่ด้วยกันเลย
ปะลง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 
ผมลงมานานแล้ว ใครปาระเบิดวะ
น้องมาเฟียดูน
อ๋อ
ไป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 ดัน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 
มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไอ้บอลใช่ไหม เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ให้มันลงมันลงมันลง
ไหนไหน เฮ้ย
ผมว่ามันอ้อมอ่ะนี่ไง
สวยสวยสวย
มันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้ว แต่ว่า
ดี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 
มันมันน่าจะพันยาอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเจ็บมันจะแตกแล้วสวยเพื่อน
สวยดีดีดี
สวยน้องมาเฟีย
มาเดี๋ยวผมไปช่วย
ไม่ชูบิก ไม่ใช่มาเถอะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
แตกแตกแตก
เออ เฮ้ยสวยจังไงครับน้องมาเฟียจังหวะนี้ปะทะดวนดวน ต่อหน้าครับไป
เฮ้ย
หน้าโอ้โห
แล้วชนะครับโอ้โห โคตรเดือดอะ
ใช่ครับ และคุณแสง เอ็ม วี พี และในที่สุดผมก็ขึ้นแรงแพทสักที แพทในสี่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ อีกดาวเดียวครับ
น่าจะไต่